จากช่องปินปิง Channel นะคะ วันนี้นะคะปินก็จะมาทำข้าวโพดคลุกน้ำตาลค่ะ เย้ แต่ก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ปิ่นด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีมีดค่ะ
ใช่ค่ะ
<laughs> แล้วก็จะมีช้อนนะคะ เพื่อจะคนแล้วก็ต้องมีน้ำตาลเลยห้ามขาดแล้วก็ข้าวโพดแล้วก็จานที่จะใส่ เดี๋ยวเราเนี่ยเอามีดนี้กันเลยนะคะ แต่อันนี้นะคะก็ให้ผู้ปกครองทำให้นะน้องๆหนูๆนะคะอย่าทำเองนะ ทุกคนนี่ค่ะมันจะเป็นแผ่นๆแบบนี้เลยนะ
แล้วมันเจอว่ามันจะเป็นสอง
ปิง
แต่ว่ามันก็ผ่ายากหน่อยนะคะ
คือที่ทำนิดนึงอันนี้แค่ลองทำนะคะ
เราค่อยทำอีก
ทำไมอร่อยไหม อร่อยไหม ปีอันนี้ก็
เอามาเข้ากินเอง
โคตรตรงอื่นนะไม่กิน อะไร เก็บได้ดีด้วย มือเราต้องสะอาดนะคะ เวลาทำมันนะก็คือเราทำแค่แบบอีกนิดนึงนะคะ หน้าตาคือนี่เลยนะคะ เราเอาออกมาจาก <laughs> เราออกมาจากข้าวโพดที่มันเป็นแบบฝักเอ้ยมันเป็นแบบลูกแล้วนะคะ ก็ให้มันเป็นแบบนี้ มาค่ะ มาค่ะ มาทำกันดีกว่า อย่างแรกนะคะ ใส่อันนี้ลงไป ถ้าทุกคนอยากจะกินแบบ ทุกคนอยากจะกินหวานแค่ไหนก็ใส่ลงไปแต่ปิ่นอะใส่ครึ่งช้อนนะคะ ช้อนครึ่ง อ่ะคนคนคนแล้วก็คนแล้วก็คนแล้วก็คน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 เลยจ้ะคนคนแล้วก็คนแล้วก็คน คนเสร็จแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะคะ แล้วก็ไปเก็บของก่อนนะ ดูไปพลางเผื่อได้แบบทำกินอะไรประมาณนี้ มาแล้ว ต่อไปนะคะก็คือด้านกินเลยนะคะ จะมาลองชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ดู
อร่อยมากไหม อะไร
อร่อยมากเลยค่ะ
ขอตัวลาไปก่อน
ปิงไม่ต้องเอามือเดี๋ยวมันตก
คนแล้วก็ จะลองดีกว่า
อ่ะชิมดู อร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เอาให้หมดเลย
แค่นี้
คลิปนี้นะคะก็มีแค่นี้นะคะแค่อยากมาแบบ มาเผยแพร่วิธีการทำให้น้องๆนะคะ ซึ่งมันอร่อยจริงๆนะคะ ก็อย่าลืมมาทำกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเราสองคนด้วยนะคะ บ๊ายบาย